สวัสดีครับมันเรามาดูการต่อนะครับ ให้ลูกค้าดูตรงข้างหลังนะครับ จะเป็นตัว สาม โวลต์ S W I O S W C O K G N D เก้า นะครับ แล้วก็ลูกค้าด้านนี้ไม่ต้องต่อเลยนะครับ ลูกค้าก็ต่อเข้ากับตัว ยู เอส บี S T-Link นะครับ ก็จะมีต่อตามช่องเลยนะครับ ตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้นะ S W Clock นะครับ ตามนี้นะครับ สาม โวลต์นะครับ ไฟสามโวลต์ก็สามโวลต์นะครับ ตามช่องเลยนะครับ ไล่ตามสายเลยนะครับ หลังจากนั้นลูกค้าเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบเป็นโปรแกรมที่เป็นไฟกระพริบนะครับ เป็นไฟกระพริบนะ แล้วมาดูการต่อนะครับตรงโปรแกรมนะครับ ไปที่ Tool นะครับ Tool Tool แล้วเลือกมาที่บอร์ดนะครับ มาเป็นบอร์ด เอส ที เอ็ม นะครับ สามสอง เอฟ หนึ่งศูนย์สาม ซี นะครับ ลองเลื่อนมาดูนะครับ ผมผมเลื่อนมาแล้วข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะ เราไปที่ Upload Method นะครับ S T-Link นะครับ เป็น S T-Link แล้วก็คลิกที่ Upload ได้เลยนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นนะครับอลองใส่เป็นสัก หนึ่งร้อย ก็ได้ครับ ไฟกระพริบนะครับ หนึ่งร้อย อันนี้ก็ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย เหมือนกัน แล้วก็คลิกที่ Upload นะครับผมจะลองให้มันกระพริบเร็วขึ้นนะครับ อันนี้อัปโหลดเสร็จแล้วครับ เรามาดูไฟกระพริบนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ด้านนี้ไม่ต้องต่อไฟเลยนะครับ ถ้าเราต่อถูกมันจะมีไฟขึ้นมาจาก S T-Link ที่ปล่อยไฟเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ